สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง BNK โฟร์ตี้เอท แล้วก็วง CGM โฟร์ตี้เอท เช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่นะครับเป็นเสื้อของทีมชาติเม็กซิโกนะครับตัวเยือนนะครับแต่ว่า วันนี้ไม่ได้จะมารีวิวเสื้อบอลแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าอย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะครับผม ชอบซื้อเสื้อบอลมาสกรีนชื่อน้องๆ BNK โฟร์ตี้เอท CGM โฟร์ตี้เอท ใส่อยู่ที่เสื้ออยู่แล้วนะครับแล้วก็สีเขียวแบบนี้นะครับมีน้องอยู่ที่ไม่กี่คนนะครับที่ชื่นชอบสีเขียว นะครับแล้วก็น้องคนนี้เป็นคนที่ สำคัญมากๆของผมด้วยเพราะว่าน้องเป็นคามิโอชิของผมทางฝั่งวงมิ้นท์นะครับอ่ะหันเสื้อให้ดูเลยดีกว่า เป็นใครไปไม่ได้นะครับนอกจากน้องปิ๊งพินพนาแสงบุญสมาชิกรุ่นที่หนึ่งของวง CGM โฟร์ตี้เอท ผู้เป็น โอชิของผมทางฝั่งวงมิ้นนั่นแหละนะครับก็ ต้องบอกว่าใน งานกีฬาสีที่ผ่านมาถ้าใครมีโอกาสได้ไปชม หรือว่าชมคลิปเนี่ยก็น่าจะเห็นอยู่แล้วว่า น้องปิ๊งเฉิดฉายมากๆนะครับคือ เป็น member ที่ ถูกกล่าวถึง ถูกเล่าถึงตลอดใครเห็นก็รู้สึกว่าเออ พูดถึงกีฬาสีก็ต้องมีชื่อปิ๊งลอยขึ้นมาในในครั้งนี้นะครับปิ๊งโดดเด่น มากๆจริงๆถึงแม้ว่าน้องอาจจะไม่ได้มีตำแหน่งอะไรที่ต้องรับผิดชอบหมายถึงว่า กัปตันสีหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ น้องคือฟันเฟืองสำคัญจริงๆที่ทำให้ เอ่อ งานครั้งนี้มันสนุกมากๆจริงๆเมื่อมีน้องนะครับก็ เรามาไล่ดูนะว่างานกีฬาสีครั้งนี้น้องปิงสร้างผลงานอะไรที่ โดดเด่นไว้บ้างนะครับไล่กันที่เรื่องแรกเลยก็คือการสร้างความบันเทิงนะครับก็ ผมว่า ใครที่มีโอกาสได้ไปงานไปรับชมงานดูคลิปอะไรก็แล้วแต่ก็น่าจะเห็นแหละว่า ในเรื่องของความบันเทิงนี่น้องปิ๊งกินขาดเลยนะครับคืออ่ะน้องอยู่ใน เขาเรียกว่าเป็นสมาชิกของทีมสีเทาใช่ไหมครับ แมวเทานั่นแหละชื่อจริงๆชื่อแมวอะไรผมจำไม่ได้แล้วนะครับแต่ว่า เราก็จะเห็นกันเลยว่าหน้าที่หลักของน้องในครั้งนี้ก็คือ นำเชียร์นะครับน้องออกตัวตั้งแต่ต้นแล้วว่างานเนี้ยน้องจะแบบเน้นนำเชียร์นะครับเราก็จะเห็นแหละเห็นแบบ ชัดๆเลยก็คือน้องจะคอยถือธงแล้วก็โบกไปมาโบกไปมาคอยเรียกเสียง เฮเรียกเสียงเชียร์จากแฟนคลับของกองเชียร์แมวเทาอยู่ตลอด นะครับเท่านั้นไม่พอนะครับการ การสร้างความบันเทิงสร้างเสียงหัวเราะอะไรเนี่ยเป็นเรื่องถนัดของน้องปิ๊งอยู่แล้วนะครับเราก็จะเห็นว่า เวลาอยู่ข้างสนามอะไรเงี้ยน้องจะคอยเล่นกับแฟนคลับคอยเล่นกับ member อะไรที่แบบมีซีนให้ ทุกคนได้หัวเราะกันอ่ะเช่นใส่ชุดไดโนเสาร์แล้วก็ปั่นซ้อนจักรยานแล้วก็ล้มหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะมีอะไร แนวแนวนี้บ่อยๆนะครับหรือว่า เอ่อ เวลาไปแข่งเกมแมวกระดึบเนี่ย อ่า น้องก็มีแบบแข่งกับแฟนคลับแล้ว ตามอยู่อะไรเงี้ยแล้วน้องก็ลงไปนอนขวางไม่ให้แบบ <laughs> มา คืออยากกระโดดกระเด้งมาสิฉันนอนขวางอยู่จะทำอะไรได้อะไรใช่ไหมครับก็เราก็จะแบบเห็นแล้วก็รู้สึกหัวเราะรู้สึกเฮฮากันนะครับก็ต้องบอกว่า เออ พอมีปิ๊งอยู่ในกีฬาสีเนี่ยมันมันทำให้ ทุกคนยิ้มได้จริงๆนะไม่ว่ากองเชียร์ฝั่งสีเดียวกันหรือกองเชียร์ฝั่งตรงข้ามก็ตามเนี่ย พอเห็นปิ๊งก็จะรู้สึกมีความสุขในในสิ่งที่น้องสื่อออกมาเสมอนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ น้องโดดเด่นมากๆใน ในงานครั้งนี้นะครับเรื่องหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ เรื่องที่สองก็คือ สิ่งที่ผมรู้สึกว่าปิ๊งโดดโดดเด่นมากในครั้งนี้เลยก็คือน้องเป็นคนที่ จริงๆมันก็ตั้งแต่น้อง <laughs> น้องอยู่ในวงมาแล้วล่ะคือการให้กำลังใจทุกคนนะครับอย่าง สมัยเข้าวงมาใหม่ๆน้องก็เป็นตัวเชื่อมกันระหว่าง member รุ่นเด็กกับ member รุ่นผู้ใหญ่ให้สนิทสนมกันนะครับเพราะน้องเป็น member ที่อยู่แบบช่วงอายุตรงกลางนะครับแล้วก็ เวลา member ร้องไห้เสียใจติดเซมเบอร์สื่อไม่ติดเซมเบอร์สื่อน้องก็จะเป็นคนที่คอย หยิบทิชชู่ขึ้นมาเช็ดน้ำตา มามอบให้เพื่อนๆที่ร้องไห้ด้วยความดีใจหรือเสียใจอยู่เสมอ นะครับงานนี้ก็เช่นกันนะครับ เราก็จะเห็นว่าอ่ะหน้าที่ของปิ๊งคือการโบกธงนำเชียร์นะครับซึ่งหลักๆก็คือการเชียร์ member ฝั่งสีตัวเองแหละว่า เวลามีซีนไหนที่ได้เปรียบคู่แข่งชนะคู่แข่งได้แต้มอะไรอย่างเงี้ยปิ๊งก็จะเฮลั่นอยู่ตลอดนะครับก็สร้างความคึกคักกันไป แต่ว่า ปิ๊งไม่ได้ทำแค่เฉพาะแฟนคลับของตัวเองนะครับ ไม่ได้ทำเฉพาะทีมของตัวเอง เวลาที่ทีมคู่ต่อสู้ที่มีน้องที่ตัวเองปิ๊งผูกพันกันอยู่ ทำแต้มได้หรือได้อยู่ในสถานการณ์ที่ได้เปรียบอะไรอย่างเงี้ย ปิ๊งก็จะคอยโบกไม้โบกมือคอยเฮคอยโบกธงเฮไปด้วยกันตลอดก็คือแปลความง่ายๆแหละ ใครไม่ว่าจะเป็นฝั่งตัวเองหรือฝั่งตรงข้าม ได้แต้มได้เปรียบปิ๊งก็เฮ เสมอปิ๊งก็คอยให้กำลังใจ คนที่อยู่ตรงนั้นเสมอนะครับก็เป็นเรื่องที่ ดีมากๆนะเป็นเรื่องที่ผมผมว่ามันเป็นเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคนที่มาแข่งกีฬากันเราไม่จำเป็นต้องมา เอาชนะแบบเอาเป็นเอาตายกันนะครับมาแข่งกีฬาสนุกสนานจอยๆกันดีกว่า ฝ่ายตัวเองทำได้ก็เฮฝ่ายตรงข้ามทำได้ก็เฮมันก็เพื่อนพี่น้องที่ร่วมทุกข์ร่วมสุข อยู่ในวงอยู่ใน สี่สิบแปด กรุ๊ปด้วยกันทั้งนั้นนะครับก็ไม่รู้จะแบ่งฝักแบ่งฝ่าย ข่มกันตีกันทำไมนะครับรักกันดีกว่าอย่างที่ปิ๊งเสนอออกมาก็เป็นถึงเป็นเรื่องที่ happy มากๆนะครับผมเห็นแล้วรู้สึกว่าเออ คามีของผมคนนี้ทำทำตัวได้ดีมากจริงๆนะครับอ่ะมาว่ากันต่อนะครับก็เป็นเรื่องของ ของความรู้หน้าที่ของน้องปิ๊งบ้างนะครับทุกคน ถ้าใครติดตามน้องปิ๊งตลอดก็จะรู้ว่าน้องเป็นเด็กที่รู้หน้าที่อยู่แล้วนะครับเวลาอยู่ในวงว่า จังหวะไหนฉันควรทำอะไรจังหวะไหนฉันไม่ควรทำอะไรซึ่งเป็นเด็กที่วางตัวดีมากๆเข้าใจคำว่า หน้าที่ที่ต้องทำมากๆนะครับแล้วก็ งานนี้ก็เช่นกันนะครับปิงก็เข้าใจหน้าที่ที่ต้องทำได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับคือ ในในเกมครั้งเนี้ยใน ในงานเนี้ย มันก็จะมีกฎเหมือนกับว่าในในสีของเขาก็คือว่า member คนหนึ่งมีสิทธิ์ลงได้สองเกมเท่านั้นมันมีกี่เกมก็ได้มันก็จะมีสิทธิ์ลงได้สองเกมเท่านั้นซึ่ง โดยความจงปิ๊งอาจจะยุ่งหรืออะไรก็ตามเนี่ย เรื่องเรียนเรื่องอะไรน้องก็มีภาระรับผิดชอบเยอะน้องก็ ลงไปแข่งขันไปในเกมที่แบบมันต้องใช้คนเยอะๆในการเล่นนะครับแล้วก็ ไม่ได้ลงเกมอื่นซึ่ง ทำให้ เราก็จะไม่ค่อยเห็นน้องปิ๊ง ออกมาแข่งกีฬาสักเท่าไหร่ถ้าไม่นับเกมที่รวมที่แบบใช้คนเยอะๆในการเล่นเช่นแมวกระดึบอะไรก็ว่ากันไปนะครับซึ่งน้องปิ๊งก็ให้เหตุผลนี้มาเรียบร้อยแล้วนะครับน้องก็บอกว่า เออ ก็เข้าใจมาอย่างนี้จะให้ไปลงชื่อเพิ่มไปแย่งตำแหน่งในเกมอื่นๆเพิ่มมันคนอื่นเขาก็ลงชื่อไปแล้วจะไปแย่งเขามามันก็เป็นการละเมิดสิทธิ์เขามันก็เป็นเรื่องที่ ไม่ดีไม่ควรทำและน้องก็เลือกที่จะไม่ทำดีกว่านะครับน้องก็ ถอยตัวเองมาอยู่ในด้านอื่นๆดีกว่านะครับหรือว่าอย่างบางเกมเนี่ย น้องอ่านกติกาไม่เข้าใจน้องก็รู้สึกว่า งั้นเราไม่ลงดีกว่านะครับเพราะลงไปมันก็ลงแบบไม่เข้าใจมันก็ไม่ work นะครับหรือว่าในเกมวิ่งต่างๆเองน้องปิงก็บอกว่า หลายคนอาจจะเข้าใจว่าแบบน้อง น้องวิ่งได้ดีอะไรเงี้ยแต่ปิ๊งบอกว่าน้องไม่ใช่คนที่วิ่งเร็วแต่ถ้าให้วิ่งนานน้องทำได้นะครับก็ น้องก็อธิบายออกมาก็รู้สึกว่าเออน้องอธิบายได้ดีจังนะครับและน้องก็เคารพสิทธิ์ ของคนอื่น แล้วก็เลือกที่จะทำหน้าที่ที่ได้รับมามอบหมายของตัวเองก็คือการนำเชียร์โบกธงเชียร์แทนซึ่งมัน ก็ออกมาได้แบบ เออดีนะครับ ดีมากๆอ่ะผมผมผมรู้สึกว่าเออปิ๊งปิ๊งเขาทำ เขาเขาเป็นผู้ใหญ่จริงๆนะ <laughs> เติบโตในเส้นทางของผู้ใหญ่จริงๆนะครับแล้วก็ ในงานนี้เองอ่ะเราก็มีโอกาสได้เห็นน้องปิ๊งได้ อ่าร้องเพลงชาโนจาบังอีกครั้งนะครับอยู่ในแก๊งของเพลงนี้ซึ่งโอ้น้องสวยมากๆจริงอยู่ในชุดสีขาวสวยชอบมากชอบมากผมแบบ เออได้ดูน้องเต้นสดๆครั้งนี้ครั้งแรกแหละกับเพลงนี้นะครับเพราะว่าตอนเปิดตัวผมก็ไม่ได้ไปดูใช่ไหมแล้วก็ โรดโชว์น้องก็ยังไม่ได้ออกก็เพิ่งเห็นครั้งนี้ครั้งแรกแหละก็แบบ โอ้น้องปิงสวยจังเต้นเก่งจังดีจังนะครับรู้สึกดีมากๆนะครับก็เก่งเก่งจริงๆสำหรับสำหรับคามิโอชิของผมทางฝั่งวงมิ้นคนนี้นะครับ รู้สึกประทับใจรู้สึกดีใจมากๆนะครับที่น้อง น้อง น้องทำได้ดีมากในงานกีฬาสีไม่ว่าในเรื่องผลกลใดอะไรก็ตามนะครับชื่นชมน้องปิงมากๆแล้วก็ เสร็จงานแล้วน้องพักผ่อนเต็มที่แล้วน้องก็มาไลฟ์เล่าสู่กันฟัง เหมือนเคยนะครับแล้วก็ ก็ฝากทุกคนไปติดตามน้องปิ๊งกันเยอะๆนะคือตอนเนี้ย อ่าเขาเรียกอะไรนะ ระยะเวลาของน้องอ่ะกับสัญญาฉบับแรกอ่ะมันมันใกล้แล้วมันเหลืออีกปีนิดๆนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าน้องจะต่อสัญญาหรือเปล่าหรืออะไรยังไงก็ เข้าไปทำความรู้จักกับน้องกันได้นะสำหรับใครที่ยังไม่เคยเข้าไปหาน้องนะครับส่วนใครที่ติดตามน้องอยู่แล้วก็อย่าทิ้งน้องไปไหนนะติดตามกันต่อไปเรื่อยๆจนถึงสุดเส้นทางกันไปเลยนะครับแล้วก็ ถ้าน้อง เลือกที่จะไม่ต่อสัญญากับวงต่อไปแล้วน้องเลือกที่ไปทำอย่างอื่นก็ติดตามน้องในเส้นทางใหม่ๆกันด้วยนะส่วนผมเนี่ย รักแล้วก็รักเลยครับมันไม่มีวันทิ้งน้องได้อย่างแน่นอนก็จะติดตามน้องต่อไปเรื่อยๆนะครับอ่าสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ